สวัสดีครับ Auto Update by Grand Prix Online นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับ New haval H six นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมีการปรับโฉมรวมทั้งเพิ่มออปชันบางอย่างเข้ามา เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าเขามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง
สำหรับ New haval H six Hybrid SUV เนี่ยนะครับ ก็เป็นรถยนต์ SUV Hybrid ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม modular อัจฉริยะนะครับ ที่เขาเรียกว่า GWM Lemon นะครับ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ผสานการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าและเพลาขับเคลื่อนอิเล็กทรอนิกส์แบบ Multi Mode นะครับ หรือว่า ดี เอช ที ซึ่งก็ให้กำลังรวมสูงสุดอยู่ถึง สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดมหาศาลเลยครับ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร รองรับการขับขี่ที่หลากหลาย และยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สี่ โหมด และก็ยังมีโหมดลุยน้ำมาให้ด้วยนะครับ สำหรับสภาพถนนที่มีน้ำท่วมขัง เพื่อเป็นการปกป้องการทำงานของระบบไฮบริดนั่นเองนะครับ ส่วนสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามามีอะไรบ้าง มีอยู่ สอง เรื่องครับ นั่นก็คือดีไซน์ด้านหน้าแบบ Star Matrix ซึ่งก็ถือว่าทำให้ด้านหน้ารถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สีโครเมียม ไล่ระดับช่องระบายอากาศอย่างมีมิติ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่จดจำได้ง่ายด้วย ซึ่งถ้ามองมองดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านหน้าของตัวรถเนี่ยจะไปมีความเหมือนกับตัว H six ที่เป็น Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็นของใหม่ ตรงนี้หลายคนชื่นชอบครับ เพราะว่าเขาเพิ่มระบบประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าเอามาให้แล้วนะครับ พร้อมกับเป็นระบบแฮนด์ฟรีด้วย ซึ่งก็ช่วยให้การเปิดประตูด้านท้ายของรถในขณะถือสัมภาระเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวของประตูท้ายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่ บางครั้งเนี่ยในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้กำลังเยอะนะครับในการเปิดปิด เพราะฉะนั้นการใส่ระบบประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยถือว่าแก้จุดด้อยตรงนี้ได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะช่วยให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นอีกมากเลย นอกจากนั้นนะครับในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายก็ยังเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งระบบเลยนะครับ มีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิกมาด้วย ล้ออัลลอยก็เป็นลายสปอร์ตขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ พร้อมยาง สองส องห้าห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็ยังคงเป็นระบบการสะเทือนหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลง และระบบการสะเทือนหลังแบบอิสระ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงด้วยนะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ทดลองขับมาแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีการปรับจูนในส่วนของช่วงล่างเนี่ยทำให้มีความกระชับและมีความหนึบแน่นมากยิ่งขึ้น ของเดิมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเวลาขับด้วยความเร็วเนี่ยท้ายอาจจะมีอาการส่ายๆขึ้นบ้างนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเซตมาได้อย่างดี ขับทางไกลเข้าโค้งเติมความเร็วต่างๆ ถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องชมด้วยเหมือนกัน ในส่วนของห้องโดยสารนะครับก็ยังเป็นสไตล์ Minimalist นะครับ กว้างสะดวกสบาย แล้วก็ยังมีการใส่ใจในรายละเอียดหลาย ๆ อย่างนะครับ คอนโซลหน้าก็เป็นสีแบบ two-tone นะครับ แล้วก็ยังมีการเชื่อมต่อของหน้าจอ ทั้งหน้าจอกลางอัจฉริยะแบบ เอช ดี Touchscreen Multimedia Display นะครับ มีหน้าจออีกส่วนก็เป็น เอช ดี Multi Information Display ความละเอียดสูงนะฮะ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วไว้ด้วย แล้วก็ยังมี Head Up Display ที่เป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมหน้าเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เบาะนั่งไฟฟ้านะครับก็เป็นแบบคู่หน้านะฮะพร้อมระบบระบายอากาศ เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยก็มาพร้อมกับที่เท้าแขนกลางด้วย พื้นที่ห้องโดยสารนะครับถือว่ามีความอเนกประสงค์มาก แล้วก็สามารถที่จะปรับการใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนั่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะปรับพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ อีกด้วย ซึ่งก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้มากขึ้น ระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยังมี ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับ มี Wireless Charger มีไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารนะครับ มีชุดเกียร์ไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจแบบ Smart Key แล้วก็เป็นระบบ Push Start ทุกอย่างก็ยังคงอัดแน่นเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีฟังก์ชันอัจฉริยะที่อัดแน่นจัดเต็มมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์มาใหม่แล้วด้วยนะครับ มันการสั่งงานด้วยเสียงก็ยังมีอยู่ หลังใช้งาน GWM Application ก็ยังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีระบบการช่วยเหลือผู้ขับขี่และระบบความปลอดภัยแบบจัดเต็มเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งทางใกล้และทางไกลเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมี โหมดที่ใช้สำหรับช่วยเหลือในการจอดชิดฟุตบาท ถอยจอดอะไรพวกนี้ก็ยังคงยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่มีอยู่เนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมในจุดที่เป็นไฮไลท์นั่นคือการปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของระบบประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามานั่นเอง ก็ถือว่าเติมเต็มในบางส่วนนะครับที่ทำให้ตัวรถนั้นสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับในส่วนของฟังก์ชันใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามาใน New HAVAL H six Hybrid SUV วันนี้ก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วย แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ Auto Update by กลางปีออนไลน์ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ